สบายดีพี่น้อง กลับไปเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ เต็ม หูรถ อยู่บ่รถยังบ่ได้นับพี่น้อง <laughs> เฮลโล <laughs> ครับแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้แดดกระแดด สองมือแตงโมสองหน่วยน้ำเหนียว คนละหน่วยก็มาคนละหน่วย ยังซื้อแหวซื้ออัน หอยได้น้ำเหนียวอยู่นี่ ที่แหวซื้อหอยอีกบัวนัดรับปากเข้าไว้แล้ว เขาต้องบ่เสียสัจจะวะ นัดหอยเด้หอยเรา เออ เดินบอกเขานัดหอย <laughs> มาหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้อง กำลังแต่ง นี่อยู่
เรามาไลฟ์สด
ก็เลี้ยวเมื่อแหละ
ยังยังเข้ามาถามจะซื้อหอยจ่อยเฮา
เอามาไม่หอยนะบัดนี้
สามขวดเช้าไป
อ่าครับครับ
คิดว่ารับตัว
เออข่อยบ่ตัวแล้วข่อยว่าโอ้
ลึงอะลึง
คันข่อยบ่มาเอาเจ้าปล่อยเขาแล้วนะ
บ่แล้วก็บ่ปล่อยหรอกเนาะ บอกกันไว้แล้วอุตส่าห์บันทึกคลิปไว้พ่อ
คือบ่เอาโลดสามคู่ซะไอ้เหลือสี่คู่ซาวห้าพันนะ ขายเล่โลด
ตายอ่ะ ป้าแต่
เอ้ยเฮาลดตัวห้าพันกีบนะ
คือมีแต่รุดกับรุดเราแท้เนาะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกตัว <laughs> เจ้า
แยกคนละทงอันนั้นของเฮาห้าพันกีบนะ
โดย
โดย
กับรุด อาผ่านลงยูทูบน้ำลาวอะ
เอาฝากส่งเลยก็ได้จ้า ฝากฝากเลย ฝากไม่ขายในไซต์บ้านใด
บ้านปลาไหลเด้อ
<laughs> ขโมยถุงเอ้ยขโมยตังค์ขโมยตังค์
สั่งที่ซื้อนะเมียเจ้า
เออ
เอาไก่ เอาไว้ภาษาไทย ยิ่งไปรอด เฮ้ย <laughs> ตกใจ
ขอบใจเด้อ
จ้า
ซื้อเด้อมักละมุดเฮาน่ะว่าไว้ฮะ
เฮ้ยมันซื้อไปเด้
ซื้อไปเลยได้มังละหมด
อีกเราเมื่อให้แม่ล่าเราอ่ะ
ป้าหอย
ตัวได้ได้สี่หน่วยนะมังละหมดเอามาให้แน่ตัวสี่หน่วย
อ๋อเอาว่าหนักสามตอนหรือสิบสองพัน
โอ้ยไปกินผลไม้ปานนั่น
ไข่มดแดงซื้ออันนี้
สองหอย
เรามาซื้อตาม
โอ้ เฮา
ป้าเขาสิใส่ใส่ปะ
เจ้า มัน มันเหลือมันบ่มีแนวถือแล้วนี่
มีซาเล้งบ่ <laughs> เอาซาเล้งมาคุ
เอารถเข้าไปเฮ็ดซาเล้งเนาะ
เออ เอารถคันนี้ไปเห็นซาเล้งอยู่ข้างในบอกก็เต็มแล้ว
สิบห้าแม่ก็เอาเนาะมึงเอ้ยสาวตัวบ่ง่ายบ่ง่าย
สี่พันกีบ
ช่วยแม่แน่เดียวนั่ง
กบก็มีนะลูก
หายต้องโคกวะเนี่ย
บ่แล้วแม่ได้จะได้ใช้อีก หายอันไหนต้องให้
มาสมองกับแม่น่ะ
อะไรนะ
เอาว่าแม่ว่า
หาบ้านกันได้
เนาะใช่แม่เนี่ยคู่หนึ่งเนาะ ป้าทอดว่าอย่างเนี้ย
มันจะกินบ่เพิ่
หมดแดงแม่จะบ้าบอก
แป้งเขามี
มะขามเปียกได้ได้แล้วป่ะลูก
คุณนาได้จับวาวบ่
เอา แป้งเขามาปลูกในสวนนี่
ได้หน่วยตัวใหญ่เลยเนี่ย
ชื่อขนมปัง
ซอยแม่ในผู้เดียวนี่เนาะ
บ่บ่อ้าวมันอยากกินบ่เบิดมานไม่เชื่อบัดนี้น่ะ มามาพี่เบิดบ่เชื่อตัวน่ะ
ตัวใหญ่ได้ซอยแม่นี่
ไม่ใช่เนี่ย
ว่าไงลูกช่วยแม่ไหม่ลูกคู่เดียว
แม่นี่ ร้อยนะว่ารู้ว่าซอยแม่ว่าหนังบ่ได้ขาย ได้มะขามมาขวบว่าบ่ลูกหลานห้าพันกีบ เอาบ่ได้มะขามในบางอย่างบางอย่างนะเมื่อบัดทุกเจ้าไปหาไปเนี่ยเนี่ย
กินบ่ได้
เออ ชื่อซอยแม่น่ะกว่าสิบพัน สามมันเศร้าก็ได้นะคะหมดแดง
โอ้ จะซื้ออยู่ไหม หาเงินลูกอีตีสิบ่มี
นี่น้ำตาลสดนี่
ขอยืมเจ้าก่อนซื้อได้บ่
แม่บ่มีนะคะแม่มีแม่มันสินะ
ยืมเงินเจ้าก่อนซื้อ
มะขามเปียกก็บ่
สามกองสิบ เดี๋ยวมาสิบพันหนึ่งสามตัด
โอ้ถามเขามีอยู่
อีกนะ
น้ำผักหวานจะบ่มีชื่อใช่ไหม
ผักหวานเฮาแม่ต้องซื้อได้มื้อเช้าสามกองหมดเลยเนาะ
นี่บอก
เอามาจาก บ่เห็นเนาะ
ตาลสด
มัน
บ่เห็น
ออกปลาหนังหนัง
ฮะ
อืม
นี่นี่ ขายขายขาย
ซื้อหกกองหมดของ
ท่านเลยค่ะ
นี่น่ะดูเสียงบ้าน
ของภาษาก็หกก็สามกองข่อยก็สามกอง
ไปถ่ายชุดขาย
ไปได้สอง
ฮะ
เรื่องบ่
กลับบ้าน
เมื่อเนาะ
โอเค
หมด
เอารถเฮา <laughs> ยืมรถแน่ ยืมตะกร้ารถแน่
เอาเงินไว้เติมเงินก่อนเติมน้ำมันก่อน
<laughs> แบงค์อะไรวะแบงค์ดอนปะวะ โอ้
เติมน้ำมัน มากันเด้อ ผมมาส่งบ่ โอ้ยหอยอยู่
น่าสิเมื่อน้ำผมว่าส่งซื่อๆเลยเนาะ
ฮะ ไม่น้ำบ่ สาว
What เดี๋ยวจะถือข้างหลัง
สาว
ฮะ
สาวที่เมื่อน้ำเจ้าบ่ต้องเมื่อเด้อ
โอเค ยืนใส่ห่านเจ้าคอยสิเฝ้าให้ เมื่อไป
ลงได้
นักมักโมเซ่มักโม พอเลือแล้ว
นักเบิด เอาโม่มา มาให้ท่านพ่อผู้มักผู้มักกินนั่น กับเขานะ อันนี้พุทธชาพุทธชาของน้ำเมียว โอ้ยเขาหลดกับเนียงเนียงนักนัก
ฟังสภาพด้วยท่านผู้ชม
จะปวดแขน
<laughs> สภาพ
ยังไงจ๊ะ
เครียดอ้าย
<laughs> เอาให้มันเครียดเลย
อุตส่าห์จกลงไปทางในนี่มันยุบเลย อันนี้อะไรผลไม้ไก่ ป๊อปคอร์น
อ๋อสำกระบะผู้ได้เนี่ยไปนี่กัน
จะไข่มดแดง
โอ้
โคตรโปรดิ
กระบะน้อย
อันนี้ของตัวไก่ ก็ก็ก็
เบิดเงินหลายแสนเด้อพี่น้องไง
มะกรูด มะขาม อันนี้อะไรหอย
ไป ยกขึ้นกัน ยกยกมือ
อ๋อ
เออ ข้างล่างพี่น้อง อะไรของแม่น แบบนี้
อ๋อตัวนี้
เออ เอา
เอาหอยมาผัดเอา ผัดกิน
กลางกล่องนี่ กระเป๋ากูมีหยังก่อน มีแต่เอกสารนั่นไปไทยแหละ
ผ่านไปไทย ไปซื้อผ่านแดน
เคียง แม่ได้เคียงไหมไงแม่ เคียง
เอาถ้วยมาแบ่งของกินนะ
เป็นของกินยังครับ ก็ได้
ฮะ
อ๋อเอาแต่เอาแต่ตับนะไว้แล้วเอาแต่ไปแล้ว ไปเดี๋ยวกินตับบ่
ตับมันเออตับกินน้ำ <laughs> กินตับด้วย
ขอกินตับกันก่อน เก็บสวงเหรอ ว่าสิป้าสาวไว้นะ
สบายดีพี่น้อง โอ้ย มาลาดก่อนเห็นเสียงใหม่พี่น้องเอ้ย
ตับ
ว่าสิป้า
เดี๋ยวทำ อ่ะ
ว่าสิว่าสิป้าสาวไว้อยู่
เออ
ตลาด
ขอบใจ
เพิ่น
ปลาไหล
ขอบใจ
เพิ่นเพิ่นเจ้าผู้สาวเพิ่นมา
มีคนจากมานำ
เนาะ
มีคนอยากมานำไข่มดแดง
ไว้มาส่งในบ่อนี่บ่มีรถว่ะ
โอ้คักคักไข่มดแดงเนาะ
มาส่งห้อยนี่
หากบ่ได้เอาอันโตนแพงเอาตัวถือเอาสองแสนสิบห้า
จะได้ไหม
ตัวแพงนะมันไข่งามอยู่
เออฮะตอนนี้กินได้ เนี่ยนี่
หอยหอยเจ้าหอยเจ้า
ที่รัก ที่รักนั่นอุ้ย
บ่แม่นห้อยจู
<laughs>
ไม่ใช่หอยจูบเจ้า
มันจูบบ่ได้ดอกซั่นนะ สามถุงเออสามขู่
หวานนะนะโอเคได้คง
ไปตลาดบ่พากันไปตลาดกันบ่
เออตลับปลาไหล
ต้องสิไปไงนี่
ใส่สูทแบบนี้นะ ว่าสิเขาไปทาสีพี่น้องเอ้ย
ตาสีใช้เอาซาแล้วเลย
โอ้ยสิไปเก็บ
ไอ้มาละหมดเดี๋ยวจะไปให้อีแม่
เก็บตามมุมตามอันนั้นดิ
อืม แล้วทาสีเลย
อืม
ทาแล้วแล้วตลอดตาสี
ทาสีตามมุมตามอันนั้นดิแล้วสิเข้าห้องน้ำพี่น้องเว้ากันกับพ่อ ความอัน
โอ้ เอากล้อง
รู้สึกถูก
ขอบใจขอบใจ
อันนี้ไปคั่วกิน
ขอบใจละลาย
ได้แล้ว
น้ำเงี้ยวได้ไข่มดแดง
อีหยังวะอัน
ก่อยตับ
กิน
โอ้ยจำพ่อจะคือเป็นตา
ก่อยตับก่อยไต
คือเป็นจังซี่ซั่นแหละ
โอ้เป็นจังซั่นได้ตับเจ้าบ่เคยเห็นตับสิ
เคยเห็นนะบ่เคยบ่เคยค่อยตัดเนาะ
ตับมี มะขามตรงสิบพัน ถึกอยู่ได้
ข้าวหวาน
เออมะขามหวาน
อืม
ตอนแรกเขาสิเอามาข้ามศพมากินน้ำซื้อซื้อข้ามศพน้ำ
โอ้ยมะขามสุกบ่อึบ้านเฮานี่ที่จะซื้อ
บ่ซื้อแล้วแพงอ่ะ
จบแล้วใช่ไหม ไปแล้วท่านผู้ชม
เอาละ
สบายดีเด้อ เบิ่งสภาพนะเป็นตาอยากอาบน้ำใหม่ฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน
อาบแล้ว
เอาไปแล้วสิพากันไปทางไหน
หิวไปให้ด้วยครับ ผักหวานเอา ไป
อันนี้ห้องไอ้ไก่บ่นี่
เออของไอ้ไก่มันได้หนูไปด้วย
ของเราหนูหวายยังไง
เออ โอ้มีหนูหวาย
เปิดบ่รู้ฮะ
โอ้หนูตัวใหญ่ พี่น้อง สองตัว อืมเดี๋ยวกินนมมันนี่พี่น้อง นี่ผักอะไรนี่ ผักหวานบอกผักบัวผักเนี่ย
หนูตัวใส่ไหมเจ้าวะ
บ่ฮู้แล้ว
โอ้ยผมไปตลาดช่อง เออผมไปตลาดผมต้องรักสาม
จักหนูหยังจักโตเท่าใด
หนูหวายตัวสองหาพัน
โอ้สองตัวห้าสิบหก
ต้องตัวสีหาเขาลดให้
อืม
ไม่ใช่ครับไปใส่กับ
อันมื้อเช้านี่ถามเฮาหลาย มันไปใส่กลับได้ <laughs>
ตัวละสองหาพัน
พักยังอ่ะ
หวาน
เอ้า มันเหม็นผักหวานนี่ มันเอาผักหวาน คือบ่แบบนี้ว่ะ
เอาเผ็ดกินนะตัวนี้มันสีเริ่มมีกลิ่นแล้ว
ก็ได้ว่าสิเลิกมีกินแล้วแต่โตมันมีกินแล้ว
ไปพี่น้องคลิปนี้ขอ จบลงมีสำหรับพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ ที่กดไลค์กดติดตามและกดรับชมคลิปไก่เนาะ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สบายดี
เอาเด้